สวัสดีครับวันนี้จะมารีวิวชุดตามทั้งหมดที่ซื้อมา
อ๋อมีสแตมป์ปั๊ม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 
ตืดตืดตืดอันนี้ คือสัตว์ทะเล
อือหือเป็นชุดเซ็ตสัตว์ทะเล มีแต่สัตว์ทะเลทั้งนั้นเลย
ตรงนี้ก็ใช่
วิธีใช้ทำยังไงนะ อ๋ออ่าตัวนี้ กดเข้าไปในนี้ อันนี้เราทำรูปอะไรเนี่ย
หอย
<laughs> หอยสัง หรือเปล่าตัวนี้ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
ดินน้ำมัน
<laughs>
ไม่ใช่ดินน้ำมันใช่ไหม
มันคือ
ชยาม
จืยืดเป็นชีสเลยทุกคนดูสิ ปี ปีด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 แตว
เฮ้ยเราก็ดึงออกตรงนี้
อ๋อเผลอแป๊บเดียวซูซูดึงออกแล้วไหนขอดูหน่อยครับ
ตรงนี้มันไม่แหยมเดี๋ยวทำแหยมๆให้มันก่อน
อ๋อเดี๋ยวเราทำใหม่เมื่อกี้เราซ้อมใช่ไหม
อืม เราใส่ใหม่ได้ไหม
เอาผิดด้านอีกด้านหนึ่ง เอาด้านกลมๆมันเข้าไปอันนั้นก็ได้อ่ะกดเลย กดลงไป
คือหัวมันไม่แหยม
อย่างน้อยมันจะออกมาเป็นไหมล่ะ
อืม กดลงไปเติมอีกไหมเนี่ย
เติมอีก
ไอ้โจ้มันโอนเงินมาที่มันให้หัก
ในรูปนี้ก็มี
เพิ่งได้แปดพันกว่า จ้างไปเรื่อยๆ ให้เขาจบ
ยังไม่เต็มเลย ตรงข้างๆยังไม่เต็มเลยนะ
แทน เขาคิด อืม
ยังไม่เต็มเลยนะเนี่ย
เราคิดอันไหนได้ เดี๋ยวตั้งชื่อตัวเองว่าแคปเทิลใช่ไหมเขาว่าเหมือนเลย
<laughs>
เหมือนแอปเปิลไงแคปเทิลแอปเปิล
แคปเทิลและแอปเปิล
แคปเทิลกับแอปเปิลเหรอลูก
อืม
เขาเป็นแม่ลูกกัน มา เติมเต็มยังครับ
ถึง
เจ้าหอยจะออกมาแล้วตืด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  วางลงให้ดูหน่อยครับ อ๋อเปรียบเทียบเปรียบเทียบเปรียบเทียบกับตัวต้นแบบ อ๋อมีแหลมแหลมแล้วนะมีเหมือนกันแล้วนะ
ตัวต่อไป
อ๋อแต่ยังทำไม่เก่งครับเพิ่งฝึกทำครับ
ตัวต่อไป
ตัวต่อไปเอารูปอะไรดี
ตัวนี้ก็ได้มา ตัวนี้
อ๋อเป็นแม่ลูกกันตัวใหญ่กับตัวเล็ก อันนี้ได้ไหมอ่ะน่ารัก
ค่ะ
เราต้องเติมเติมเข้าไป ระวังมันจะเลอะเสื้อเลอะผ้านะคะทุกคนระวังนะ
ทัวร์ ด่วนรถไฟไหม้รถทัวร์ ผอ ผอดอส
เต็มยังยังไม่เต
มันก็ขี้คร้านเขียนโพดว่า
็ ม
ผอดอสวิ่งหนี เอาชีวิตรอด กันวุ่น มันก็สิบ่พอกันเนาะผู้โดยสารมันก็เขียนเขียนอยู่ผอดอส
อ๋อมีเท้าเล็กๆด้วยทำยากหรือเปล่าเนี่ย อืมทำอันนี้ดีกว่า จึ๊บดึงช่วยกันอืด <laughs> ไม่เต็มขออีกได้ปะ
ใช่
ขออีกได้ปะ
ใช่
ได้ครับ
ลูกจะปั้นเป็นชิ้นๆ
ทำเป็นเส้นๆด้วย ไม่กดลงไป
อุ้ย ในตัวผู้ลูกไปไหน
ทำมือเดียว ให้ปูหลุด ไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ได้ ปูรีบหลุดออกมาเลยเจ้าปู อันนี้จะลองนะ อุ้ยแต่ว่ามันเกินเนี่ยทำไงดี กดได้ไหม กดแล้วแล้วก็เอาส่วนเกินมันออกมาได้ไหม แบบนี้เลยได้ไหม ดู ใช่ซูซูเขาทำของเขาแล้วนะปูเขา ของมีเป็น ป้า เอาส่วนเกินมากัน จะได้สวยๆ ชึบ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  ชึบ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  หมดได้ยังนะ
พูดเสีย
อ๋อรอรอรอ โอ้โหตอนเอาออกจะยากไหมแน่ทุกคนรอลุ้น ยังไง มือเดียวด้วย
นี่ดูนี่อยู่ตรงนี้เหมือนไหม
ครับ
มันต้นฉบับเป๊ะๆไหม
อ๋อไหน เสร็จแล้ว ว้าว น่ารักจัง
แป๊บเดียว
ก็มีมือเดียวจะออกได้ไหมเนี่ย
แต่แยกทำให้มันใหญ่ๆเนี่ยก็โคโค่
หน้าตาน่าเกลียดเจียวทำมือเดียว อุ้ยมีตาเห็นตาอยู่นะ
เอายาให้กินหมอ
ติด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 
ให้กินแน่นอนหมอสีม่วง
อื ม เดี๋ยวขอไปทำต่อให้ครบทุกอันก่อนนะคะ บ๊ายบาย